และเดี๋ยวเรื่องพริกขี้หนูมีมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วย
อ่า
นะครับแต่อยากให้เป็นจุดสังเกตก่อนว่าทำไมราคาพืชผักมีการปรับตัวสูงขึ้นพี่เต่าตั้งสมมติฐานว่าอะไร
ผมเข้าใจว่า
อืม
รอบของการเก็บเกี่ยว
ครับ
นะครับมันยัง อยู่ในช่วงที่ยังแรงอยู่
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้คือพอเข้าหน้าฝนใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าอิทธิพลของฝนที่ตกในช่วง สองสาม สัปดาห์นี้
ครับ
จะทำให้พืชผักอีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้า
ต้องต้องต้องไม่ลืมอย่าง
ครับ
สิ่งที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ย
ครับ
จริงเราคุยกันมาหลายวันแล้ว
อ่า
เมื่อวานนี้กรมอุตุเพิ่งจะประกาศ
ว่า
ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้ว
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคือคือกำลังจะบอกว่าพอฝนเริ่มตกเนี่ย
ครับ
เวลาเราปลูกปลูกผักเนี่ยมันจะมีฤดูกาลมันจะมีช่วง
อ่า ครับ
ผมผมคาดว่ากันแล้วกัน
อ่า
อีกหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนี่ยคราวนี้ราคาจะถูกลง
มันจะค่อยๆทยอยลงแล้วแต่ว่าพืชตัวไหน
ใช่
ระยะการ เก็บเกี่ยวเพราะเพาะปลูกเก็บเกี่ยวเนี่ยมันสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับตัวอย่างอันหนึ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ยนะครับ
ใช่ นะครับ
ปกติที่เราเห็นราคาเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
พริกขี้หนูเนี่ยเป็นพริกพริกจินดาพริกแดงเม็ดใหญ่ๆ
อืม อ่า ใช่
นะฮะแต่ว่าใหญ่ไม่เท่าพริกพริกชี้ฟ้า
ใช่
แต่ที่คนไทยนิยมกันมากที่สุดคืออะไรในครัวเรือน
พริกขี้หนีพริกขี้หนูสวน
อ่าวันนี้วันนี้กิโลเท่าไหร่
ครับ ล่าสุดเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูเลยครับปรากฏว่ากิโลกรัมละแปดร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
พริกขี้หนูสวนแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ครับชาติไทย กิโลกิโลกรัมละแปดร้อยบาท
ปกปกติปกติถ้าอยู่ในช่วงฤดูของเขาเนี่ยคือในช่วงฤดูฝน
ครับ ฮะ
ประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยไม่เกินนั้น
อ่า
นะครับ
ครับล่าสุดนะครับนักข่าวของเราไปสำรวจนะครับที่ตลาดสดเทศบาลเมืองชัยนาทในภาพเลยนะฮะ แล้วพบว่าพริกขี้หนูสวนที่ร้านสินค้าร้านอาหารผู้บริโภคเนี่ยตอนนี้ปรับตัวขึ้นไปถึงกิโลกรัมละแปดร้อยบาทจากโดยปกติในช่วงปกติเลยนะไม่ใช่ฤดูแล้งนะ
ครับ ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลยทำให้พฤติกรรมการซื้อจากเดิมชั่งเป็นกิโลหรือครึ่งกิโลนะครับตอนนี้จะเริ่มมีการปรับในการซื้อฮะอาจจะซื้อเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆถังลิตรอ่ะหรือซื้อเป็นกำ
อ่า อ่า
ซื้อเป็นถาดนะครับราคาที่ปรับขึ้นมาสูงสุดแปดร้อยบาทเนี่ยนะครับแม่ค้าเขาบอกว่านี่เป็นราคาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้และสินค้ายังมีน้อยด้วยไปฟังเสียงแม่ค้าขายผักจากจังหวัดชัยนาทครับ
พี่เอ้ย
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
จ้ะตอนนี้นะ ขีดละแปดสิบก็ยังไม่มีขายเลย
ครับไม่ไม่มีของป้อนด้วย
ไม่มีด้วยอ่ะ
ครับผมเพราะอะไรมันมันมันแรงนี่ไงมันแรง
จ้ะ มันแรงมากอ่ะ พอฝนลงมาสองสามวันก็คิดว่ามันจะถูกอ่ะมันไม่ได้ออกง่ายๆนะ
ครับอืมถึงฝนจะลงมาแต่ก็ราคาก็ยังไม่
จ้ะ ยังยังไม่ลงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ปลูกได้วันวันนี้พรุ่งนี้
ยังแพง ครับ อืมก็คือตอนนี้ถึงจะแพงก็ไม่มีของขายด้วย
นะ จ้า
ครับผม
ตามคาดครับพี่เต่าครับท่านผู้ชมครับแม่ค้าบอกมาชัดเจนไม่ใช่ฝนตกเมื่อวานแล้ววันนี้จะออกเลยนะครับ
ครับ อ่า มันมันต้องเว้นระยะสัก ช่วงหนึ่งก่อนนะครับนี่ขนาดชัยนาทนะเป็นเมืองต้องบอกว่าเป็นเมืองน้ำ
ใช่ อ่า ใช่
ที่ชัยนาทมีอะไร
ปลาไงปลาแม่น้ำ
เขื่อนเจ้าพระยา
อ่า
อ่าเขื่อนกักเก็บน้ำก่อนที่จะเข้ามา
ครับ
สู่ภาคพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ใช่
นะครับก็ยังยังแล้งขนาดนี้
ครับ
นะครับ
ผมพาไปดูผักอย่างอื่นครับ ผักอย่างอื่นก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกันนะครับอย่างเช่นมะเขือเปราะจากปกติกิโลละสามสิบบาทนะครับขึ้นเป็นหกสิบบาทผักชีเดิมเคยลดลงไปเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก่อนหน้านี้กิโลละสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่ารอสักครู่นะฮะใครที่ต้องการที่จะซื้อผักที่ราคาถูกเดี๋ยวสักพักสักหนึ่งเดือนเนี่ยราคาผักจะลงมาครับใจเย็นๆครับช่วงนี้ก็ซื้อน้อยหน่อยหน่อยนะครับแล้วก็อีกสักหนึ่งเดือนค่อยซื้อเยอะๆนะครับ
ครับ